ครับผมพี่น้องครับ แล้วก็คลิปนี้ผมสิให้ถ่ายให้ให้พี่น้องเบิ่งเป็นพิเศษนะครับ เป็นปลาเรืองแสงนะครับ เป็นปลาเรืองแสง ผมสิเอากล้องจับถ่ายแบบละเอียดคอยซูมไปนะครับ กับแปลกดีนะครับสำหรับเอ่อ เป็นสัตว์น้ำที่เราบ่ค่อยเห็นนะครับ เป็นปลาเรืองแสงครับพี่น้องครับเอามาเบิ่งแบบละเอียดกันครับ ตัวเล็กๆนะครับ ตัวน้อยๆกับเรืองแสงนะครับ อันนี้แมงกะพรุนนะครับน้ำหลายพี่น้องครับผมดูครับนี่ สู่แสงไฟนะครับ เป็นปลาเรืองแสง สวยงามนะครับ
ถ้าลงไปเจอแบบนี้ ยังไงใต้น้ำอ่ะ
ก็อย่างนี้เนี่ยก็ยิง
ยิงเหรอ
ยิงดิ
อันนี้ปลาเรืองแสง
เนี่ยขึ้น เนี่ย ไปไปวางเงี้ยโอ้โหผีหลอกก็ไม่รู้
เบิ่งปลาเรืองแสงเนี่ยพี่น้องเด้อ
แล้วถ้าอย่างเงี้ยจะ
อันแมงกะพรุนนี่น่าจะเป็นของปลอม
เนี่ยวันแรกวันแรกจะยิงได้อยู่แล้วถ้าเจออย่างนี้เข้าไปเนี่ย
เรามาดูปลาเรืองแสงกันนะครับ งามดีพี่น้อง
เฮ้ยเป็นแมงกะพรุน
ไม่เหมือนของปลอมที่ไหน
แมงน่าจะเป็นของปลอม น่าจะแท้แต่ปลานะ
ใช่
สวยดีนะครับ
แต่มันไม่ขยับเลยนะ มันอยู่
แมงกะพรุนปลอม
แต่ปลาปลาจริง
ปลาจริงครับ
สวยมาก
ปลาสวยมาก ปลาเรืองแสงนะครับ
หนึ่งสอง
มาเที่ยวมาเที่ยว ปลาพี่น้องครับ
โอเค
นั่นนะ <laughs> ลมตึงเลย
ถ่ายดิ ปลากระเบน
เอาละครับมาฮอดตรงนี้เขาก็เป็นอุโมงค์ปลาแบบประเภทปลาใหญ่นะครับ ปลาโจกปลาใหญ่เอา เสียพี่น้องในเบิ่งกันนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ เริ่มที่ปลาโจกบอกปลาแรด โอ้ ตัวใหญ่มากนะครับ ไงเคยเรียนเนาะ อันนี้อุโมงค์ปลา ข้างบนก็เป็น ปลากระเบน ปลากระเบนข้างบนนะครับเป็นอุโมงค์ปลา
ปลาเปคู
อันนี้ปลาเปโคเผือก โอ้นี่ตัวใหญ่ละ สวยงามนะครับ นี่ฝูง ปลากระโห้นะครับฝูงปลากระโห้งามหลายพี่น้อง โอ้ฝูงปลากระโห้ครับ
ระวังระวัง ระวัง ชี้มานี้ก่อนลูกมาทางนี้ก่อนเร็ว
สวยงามนะครับตรงนี้ครับ เป็นอุโมงค์ปลานะครับ
อะไรกระเบนใช่ไหม ซื้อเผื่อด้วยใช่ไหม
ตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์ปลา
นะครับ ฝูงปลากระโห้ ครับสวยงามมากนะครับ ข้างบนก็มี ยาวไปนะครับ มาพี่น้อง โอ้นี่ตัวใหญ่มาก ปลายี่สก จระเม็ด
จระเข้เผือกทอง
โอ้คือปลาจระเม็ด มึงตัวใหญ่เลยพี่น้อง มันมันคล้ายปลาจระเม็ดเนาะ ไหม
ปลายี่สกเหรอ
ปลาเก๋าอ่ะ
เนาะหน้ามันคล้ายจระเม็ดน้ำจืดอ่ะ
ตัวใหญ่จัด
ใหญ่มากอ่ะ
น้องมุ้ยเจอปลาแปบ
เอาละครับพี่น้องครับ โอ้ จระเม็ดยักษ์พี่น้องเลย ใหญ่มาก
อันนี้จระเข้ไปแล้ว
เขาไปซื้ออะไรกันดี ที่ไหนวะ เอาออกแล้ว
อ่ะพี่น้องครับเบิ่งให้แบบ ละเอียดหน่อยหนึงนะครับ จะตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยบอกจระเม็ด พูดละ มา เดินทางต่อครับ เบิดแล้วมั้ง นี่จะเป็นทางออก โอ้โห อ๋อ อันนี้ปลาช่อนยักษ์อเมซอนนะครับตัวใหญ่มาก โอ้โห ใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ นี่ก็แปลกนะครับเป็นปลาโด ปลาโดเอลฮัก ปลาโดตัวงอนะครับโอ้ผมก็เพิ่งเคยเห็น มันก็คล้ายๆปลามันคล้ายๆพญานาคแล้ว ตัวใหญ่มากครับ เมซอน
โอ้ยปลากาย ปลากายใช่ไหมพี่สิง
ปลาพญานาค สวยนะพี่น้องเนาะ สวยงามมากนะครับ
โอ้ยมองไม่เห็นตัวเลย มืดไปหมดเลยต้องขึ้นจากตา
ชี้ไปตัว alligator เผือกลูก
สวยมาก อันนี้ปลาพญานาคครับ สวยมากนะครับ สองตัวเลยนะครับ ไปพี่น้องเดินทางกลับ ไปต่อไปต่อ ใกล้ถึงทางออกแล้วนะครับ มาอีกนี่มุมหนึ่งครับผม เป็นมุมเตาครับผมข้างนอกพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาให้พี่น้องเบิ่งคร่าวๆนะครับเป็นตามาเที่ยวอยู่พี่น้องครับ บัตรละร้อยยี่สิบบาท อันนี้เต่ายักษ์เต่ายักษ์ เต่ายักษ์เต่ายักษ์ เอาละครับ พี่ซีเมนออกแล้วเหรอวะเนี่ย
แม่หนูก็จะให้ alligator
โอ้ยของแท้เหรอเนี่ย
ตัวเล็กตัวเล็ก เอาให้ไม่ได้ลูก
ตัวใหญ่มาก
เอามาเลยไปเอามา เอาที่ทำมาให้ป๋าก่อน เออเออเร็วเร็ว
สวยมากนะครับ นกฟลามิงโก้ ไกโอนาโกริ สวยมาก เต่า โอ้ยเต่าเต่า เต่าขี่กัง เต่างอยเต่างอย เต่างอย สวยนะ พี่น้องครับเหมือนเขาตั้งท่าให้เลยฮะ เชียร์เลดดิ้งเชียร์เลดดิ้งอ่า น่าจะเป็นกลับแล้วครับผมอันนี้
เคยดูลูกเลยดิ
อ๋อ
มึงจะนิ้ว
ยังไม่ใช่ทางออก
เอาไหม ได้หาเต่าไหม ได้อายุยืน
โอ้พี่น้องของเต่ายักษ์
ตัวไหนวะ นี่มามามลูกมามามอาม
โอ้ยตัวใหญ่มากเต่ายักษ์เต่ายักษ์
ไอ้หอย
เต่ายักษ์เต่ายักษ์ เบิ่งเต่ายักษ์แล้วมาเบิ่งหนูใหญ่พี่น้องหนูใหญ่หนูใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ครับหนูเอ้ย กัดกูได้ โอ้ตัวใหญ่ครับ คือหนูนี่พี่น้อง หนูพุกแล้วก็เต่ายักษ์ มันเต่ายักษ์ ใหญ่อีหลี ใหญ่มาก โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้อง เต่ายักษ์กับหนูยักษ์ พี่น้องครับ ใหญ่มาก ตัวใหญ่มากครับพี่น้องครับโอ้โหละ ครับการ
ครับ
หลานพาเที่ยว
ครับ
จีโน่พาเที่ยว
ไปไป
เห็นอะไรบ้างลูกเห็นอะไรบ้าง
บ๊ายบาย
เอ
อะไรนะ
อ
ไปไป
ไปไปเมื่อก็ได้บ่เนี่ยไปไปไปลูกไป
โอเค ครับขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ไป ครับผม
ไปพี่น้องครับ ครับพ่อมีหลานกับว่าได้เบิ่งดอกเต้าก็ได้ อาศัยเล็กน้อยนี่ละ